ถอดครอบไฟตัดหมอกนะครับ Mitsubishi All New Pajero Sport นะครับ 2015 ถึง 2018 นะครับ นี่นะครับ CK การช่างนะครับ บริการลูกค้าเองนะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้เองเลยนะครับ วันนี้วิธีการถอดนะครับ ไททันนี่ง่ายมากเลยนะครับ เดินผ่านแทบจะหลุดกับมือนะครับ ถ้าวิธีที่ถูกต้องนิดนึงก็ใช้ไขควงแบนนะครับ แทงเข้าไปตรงร่องแล้วก็แง้มออกได้เลยนะครับ วิธีประกอบก็ ดูรูปทรงนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แทงหมุดให้ตรงนะครับ ก็ดันเข้าได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ทำเองได้นะครับ by CK การช่างนะครับ CK การช่างทางร้านก็พอดี มีพนักงานประสบการณ์ สายตรงนะครับ สาวสวยนะครับ ผู้จัดการบริการเองนะครับ ก็เลยถือโอกาสเสนอนะครับ รีวิวนะครับ เป็นความรู้ให้
เอาแต่คนแบบนั้นโดนไปเยอะ
ลูกค้า ดูด้วยนะครับ
โดนเหมือนที่ผมเคยบอก
ก็ ชมความหล่อต่อเนื่องนะครับ
ใบกระดาษนั้น ครับ
ก็พอดีทางร้าน อยู่ หน้าร้านนะครับ กว้างขวางนะครับ พอดีมีบรรยากาศ นกคงนกเขานะครับ ขันเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ